สวัสดีครับเสมาเพชร
สวัสดีครับ
เป็นไงมั่งผ่านพิธีการชั่งน้ำหนักเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณรู้สึกไงช่วยบอกความรู้สึกแรกให้เราได้ยินหน่อยครับ
ก็รู้สึกสบายใจครับแล้วก็สดชื่นขึ้นมาครับเพราะว่าชั่งหนักผ่านแล้วก็ไม่มีอะไรต้องคิดมากครับ
อือฮึ อือฮึ นะฮะก็คือพรุ่งนี้พร้อมมั่นใจ 100%
ครับผม มั่นใจครับ ครับผม
ตอนนี้ยังมีอะไรที่เรารู้สึกกังวลไหม
ก็ไม่มีครับตอนนี้ครับ
คุณเห็นหน้านิโคคาริโลครั้งแรกเนี่ยคุณรู้สึกยังไงครับ
ก็ไม่รู้สึกไงครับเฉยๆครับก็ ข้างบนเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดข้างล่างเราก็เป็นเพื่อนกันครับ
ให้ดู โอ้ก็คือก็ยังมีความสัมพันธ์ใน
ใช่ ใช่
moment ที่เป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยนะฮะโอเค
ใช่ครับใช่ครับเพราะข้างบนเราทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับใช่ครับ
คุณคิดว่าในวัน <laughs> คุณคิดว่าในวันพรุ่งนี้ คุณ
ครับผม
คิดว่าผลการชกจะเป็นยังไง
ก็ผลการชกจะเป็นยังไงผมไม่รู้ครับแต่ผมก็จะทำให้ดีที่สุดครับเพราะว่าแฟนๆชาวไทยทุกคนคอยเชียร์คอยติดตามผมอยู่ครับผมก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
เมื่อกี้เหมือนเขาบอกกับคุณนะฮะก็เหมือนเขาส่ง
ครับผม
message ส่งข้อความถึงคุณคุณมีอะไรจะส่งข้อความหรือส่ง message ถึงเขาบ้างครับ
ก็ไม่มีอะไรมากครับก็วันพรุ่งนี้ก็ทำให้ดีที่สุดครับไปเจอกันบนเวทีครับ
ถามเลยครับพรุ่งนี้เราจะได้เห็นโบนัสไหม
ก็น่าจะมีครับ น่าจะมีแน่นอนครับ
ผมหวังว่าโบนัสก้อนนั้นนะ
ใช่ครับ ครับ
มันจะเป็นของคุณนะ
ก็อยากให้เป็นของผมอยู่ครับ
ครับขอบคุณมากครับพรุ่งนี้โชคดีครับพรุ่งนี้โชคดีครับ
ครับผม ครับผมครับ ครับผม ครับ
ขอบคุณครับโอเคขอบคุณมาก
ครับ ผมครับ
เดี๋ยวขออีกหน่อยครับแล้วก็